โคตรดราม่าโคตรเร้าใจ ทีมชาติไทยจัดหนักสิงคโปร์คาบ้านเลยนะครับ 4-2 วันนี้นั้นเรามาฟังคอมเมนต์ชาวสิงคโปร์กันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นั้นเรามาพบกับช่อง Start Comment ช่องแห่งการคอมเมนต์นะครับ วันนี้มีคู่ที่น่าสนใจอย่างทีมชาติไทยออกไปเยือนสิงคโปร์ วันนี้ทีมชาติไทยนั้น rotation หลายตำแหน่ง ส่วนสิงคโปร์นั้นก็ชุดตัวผู้เล่นเดิมๆอาจจะขาดตัวเล็กน้อย เกมในครึ่งแรกทีมชาติไทยนั้นแดนกลางอาจจะครองบอลไม่ค่อยได้มากนัก จนทำให้แดนกลางสิงคโปร์นั้นมีความหลากหลายกว่า แล้วทีมชาติสิงคโปร์นั้นเหมือนผีจับยัดเลยนะครับ ยิงได้2ประตูในครึ่งแรกจากลูกยิงไกล แล้วก่อนจะหมดเวลาในครึ่งแรกทีมชาติไทยนั้นก็ได้ประตูตีไข่แตกจากแพทริกกุตตัสสันนั้นซึ่งเป็นประตูแห่งความหวังนะครับ ครึ่งหลังทีมชาติไทยแก้เกมดีมาดาชดะอิชิอิแก้เกมได้เร้าใจจริงๆ ด้วยการบีบบอลเร็วจนทำให้สิงคโปร์นั้นไปไม่เป็นเลย แล้วเราก็ยิง 3 ประตูรวดทำให้สิงคโปร์นั้นพ่ายต่อทีมเราไป 4-2 โดย Man of the Match ของทีมชาติไทยนั้นผมยกให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตา เป็นเกมที่เล่นดีของเจ้าตัวเลยนะครับสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตา แล้วหลังจากที่เราชนะสิงคโปร์ไปได้นั้นทำให้มีแฟนบอลสิงคโปร์มีคอมเมนต์อยู่จำนวนไม่น้อยเลยนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ไม่รอช้าเรามาเริ่มคอมเมนต์สิงคโปร์ท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์ได้กล่าวว่า เขียนถึงฟีฟ่าเปลี่ยนฟุตบอลเป็น 45 นาทีได้ไหม ฉันขอร้องล่ะ ถ้าเกิดเปลี่ยนนั้นฉันชนะไปแล้ว คอมเมนต์ท่านต่อไปเลยนะครับ ประตูที่ 3 นั้นไทยเหมือนจะล้ำหน้า แต่มันก็ชัดเจนนะที่ไทยได้ประตู คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ นี่คือการแสดงที่ดีของไลออน ฉันภาคภูมิใจในตัวคุณ คอมเมนต์ถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่า VAR นั้นทำลายการแข่งขัน พวกเขานั้นต้องการให้มาเลเซียและไทยผ่านเข้ารอบ ส่วนทีมเรานั้นมันเป็นทีมนอกสายตา คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ นี่เป็นคะแนนที่ดีที่สุด แม้ว่าเราจะพ่ายแพ้ไปในที่สุด แรกๆฉันก็จะหวังชนะนะ แต่พอเห็นข้างหลังมา ฉันก็เริ่มท้อแล้ว คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ คุณไม่โพสต์หลังจบเกมล่ะ ทีมสิงคโปร์ คอมเมนต์แฟนสิงคโปร์คนต่อไปเลยนะครับ จนกระทั่งถึงเวลาให้เราปรับเปลี่ยนกองหน้า เราก็ร้ายกาจในช่วงแรกจนได้2ประตูมา แต่เรานั้นก็ลืมว่าประเทศไทยนั้นก็คือประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ รอบหน้าขอบอกลาเลย เราไม่ชนะมาเลเซียนั้นก็ได้บอกลาจริงๆ มันน่ากลัวนะสำหรับในการแข่งขันในวันนี้ เรานั้นสู้ไม่ได้เลย คอมเมนต์นี้เชิงตัดพ้ออย่างหนักนะครับ คอมเมนต์คนต่อไปได้กล่าวว่า จากเกมที่แล้วเรามีกัปตัน แต่พอวันนี้นั้นเราเหมือนไม่มีกัปตันเลย วันนี้เราเล่นอะไรก็ไม่รู้ คอมเมนต์สิงคโปร์คนต่อไปเลยนะครับ วันนี้เราจะให้คะแนนสิงคโปร์กี่คะแนนดี แต่ฉันนั้นให้คะแนนต่ำหน่อยนะ คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ ทีมสิงคโปร์ในครึ่งหลังเล่นเหมือนเด็กประถมเลย ตั้งแต่ผู้เล่นจนถึงยันโค้ชเลือกตัวผิดหมดเลยนะโค้ช คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ เกมที่ดีสิงคโปร์ทำให้ประเทศไทยนั้นเผชิญกับความลำบากในช่วงแรก แต่ฉันก็ยอมรับว่าสิงคโปร์นั้นมันควรแพ้จริงๆ ฉันหวังว่าสิงคโปร์นั้นจะเข้ารอบรองอยู่นะ คอมเมนต์นี้เชิงปลอบใจตัวเองนะครับ คอมเมนต์คนต่อมา ระดับโลกก็ยังโดนยิงแบบนี้มาแล้ว ยอมรับซะสิงคโปร์ คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ 2 ประตูแรกนั้นดี แต่ 4 ประตูนั้นมันคืออะไรวะ ที่เหลือมันคืออะไร ครึ่งแรกนั้นตื่นเต้น ครึ่งหลังนั้นเร้าใจ คอมเมนต์ท่านนี้สุดแปลกแต่ว่าแม่นจริง เพราะคอมเมนต์ท่านนี้บอกตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วตั้งแต่ไทยนั้นโดนนำ 2-1 ฉันเดาว่าไทยนั้นจะแพ้ 4-2 คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ประตูสุดท้ายของทีมชาติไทยนั้นทำให้ฉันท้อมาก แรกๆฉันคิดว่าสิงคโปร์นั้นจะชนะไทยแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับได้บอกว่า และอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันจำได้ว่ามีผู้เล่นต่างชาติด้วย ต่อไปไม่ต้องเอามานะ ผู้เล่นต่างชาติคนนี้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับได้กล่าวว่าการมีผู้เล่นมากเกินไป มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร โมเมนตัมฟาวของไทยนั้น มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับได้กล่าวว่า สิงคโปร์นั้นเล่นได้ดีนะในคืนนี้ แต่ประตูของเรานั้นอาจจะแย่หน่อย คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับได้กล่าวว่า ประเทศไทยโกงหรือเปล่าเนี่ยทำอะไรหรือเปล่า ซื้อแล้วชนะเนี่ย คอมเมนต์นี้ชมทีมตัวเองมากเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลย เล่นในโง่จริงๆ ทีมชาติชุดนี้ คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ครึ่งหลังนั้นเราหลุดโฟกัสไปอย่างมาก เรายืนเล่นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ทีมชาติไทยนั้นโหดมากๆเลย แล้วเกมต่อไปของเรานั้นจะเจอกับทีมชาติมาเลเซีย เพื่อแย่งชิงอันดับ 2 กัน เรามารอลุ้นกันเถอะ คอมเมนต์ชาวสิงคโปร์ต่อมานะครับ กรรมการอุตส่าห์ช่วยแล้วนะ แต่ก็ยังแพ้อยู่ดีทีมเรา คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้สิงคโปร์เราเป็นเสือหงอยเลย คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ เรานั้นมีความสุขเร็วเกินไปใช่ไหม จากเรานำ2-0 กลับมาแพ้ 4-2 ฉันไม่รู้จะพูดอะไรเลย คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ สิงคโปร์นั้นกดดันตัวเองไปหรือเปล่า เราสามารถเอาชนะคนไทยได้ในครึ่งแรก เรานั้นก็ทำงานหนักพอๆกับไทย แต่ไทยนั้นกองหน้ามันดีกว่าเราว่ะ คอมเมนต์ชาวสิงคโปร์คนต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่า นานแล้วที่เราไม่ได้เห็นสิงคโปร์กลัวอย่างนี้ ทีมชาติไทยนั้นเล่นได้โหดจริงๆ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ เรารู้ว่าทีมไทยในครึ่งหลังนั้นมีความทะเยอทะยานตั้งแต่การยืดกล้ามเนื้อแล้ว เราก็ไม่สามารถรับมือทีมชาติไทยได้ในครึ่งหลัง เรานั้นขอยอมแพ้เลย คอมเมนต์ชาวสิงคโปร์ต่อไปเลยนะครับ สิงคโปร์นั้นก็สู้ไทยได้ แต่เรานั้นก็คือไลออน คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับได้บอกว่า คนไทยนั้นตกใจแน่ในครึ่งแรก เรานั้นได้2ประตู คอมเมนต์ถัดมาเลยนะครับได้บอกว่าผู้เล่นกองหลังของเรานั้นเป็นอะไรไม่รู้ในวันนี้ทำไมถึงโดน4ประตูล่ะ คอมเมนต์ชาวสิงคโปร์คนต่อไปเลยนะครับ จิตวิญญาณการต่อสู้ของเรานั้นดี แต่กรรมการนั้นมันน่าสงสัยนิดหน่อยนะ คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับได้กล่าวว่า การสูญเสียลูกแรกให้กับไทย นั่นมันเป็นหายนะที่แท้จริงของสิงคโปร์ แล้วหลังจากนั้นเราก็โดน4ประตูรวดเลย คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับ เราต้องกลับมาใหม่นะ แต่เรานั้นยังห่างกับทีมชาติไทยเยอะเลยในตอนนี้ แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ จากแฟนบอลสิงคโปร์ที่พ่ายแพ้เราไป4-2 คะแนนเต็มของวันนี้เราได้เท่าไหร่กันเนี่ย แล้วเราได้2ประตูนั้นเพื่ออะไรกัน จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์และความเห็นของชาวสิงคโปร์ แล้วบางคนนั้นมีทัศนคติที่ดีกับไม่ดีบ้าง และเพื่อนๆล่ะว่าคอมเมนต์สิงคโปร์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วนัดต่อไปของทีมชาติไทยนั้นจะเจอกับทีมชาติกัมพูชาในราชมังกีฬาสถานนะครับ แอดนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน